สวัสดีฮะ อยู่กับผมเช่นเคยฮะ ช่างนังออนทัวร์ รถใครในตำนานเนี่ย เทเลอร์ในตำนาน เอส เค เอส เค แต่ก่อนเป็นอูเฮเม่นะฮะ เอส เค เนี่ย ไปฮะ ย้อนแสงครับฝั่งนี้ อามาบอกว่าไปทำเบรกเสร็จเพิ่งมาฮะซึ่งเอ้ยเพิ่ง ทำเบรกมาเพิ่งเสร็จเออพูดผิด ทนใช้ครับทนใช้ทนใช้ ทนใช้ <laughs> ทนใช้ทนใช้ เหมือนเดิมครับทุกอย่างเหมือนเดิมหมด แต่ด่วน อยู่เหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมหมดครับ
เอามือตะจางยักษ์ไง
หมวกลู่ลม เดี๋ยวดูภายในครับเหมือนเดิมหรือเปล่า
ไอ้ยะ
นี่ครับคนขับครับอาเมาเพื่อเอาเอง <laughs> วันนี้ว่าจะไปเกี่ยวข้าวเหรอ เอาจากไรวะเนี่ย ฮะ
ฮอดสิบหรอ
ว่าจะไปเบิ่งรถน้ำใด
ฮะ
เอาคันไหนเกี่ยว
อันก้นที่ท่านคงทันทัน
นี่คันพุ่นจะเข่ามือบ่
ฮะ
จะเข่ามือบ่
อันไหน
แต่คันนี้เดี๋ยวอยู่เฮือนเด้อ
เป็นยังขับเลย
อย่ายันบ่บ่แรงคือสุกเนาะ
ฮะ
ยันบ่แรงคือสุก
อันนี้กันแฮก็ส่ง
แน่นอน
ไป
ตามมันเลย ให้เอาตามสภาพครับ เดิมๆ ทุกอย่างฮะ เดิมหมดทุกอย่าง
สงสัยส่งบ้านเราล้มหมด
อืม กันชนยุ่นครับ ดูว่างานนอกไม่มีสนิมขึ้นเลยฮะ งานนอกงานนอก เนี่ยจะมีแค่ตรงนี้ครับเนี่ย งานนอกสิบกว่าปีแล้วมั้งเนี่ย ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ขอสิ้นสุดในเพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ